ขีดขีดขีด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังสายลุยสุดแกร่ง ที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก กับรถถัง V หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปรับปรุงใหม่ที่พัฒนาทั้งสมรรถนะ ความคล่องตัวและเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ V หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือเป็นหนึ่งในรถหุ้มเกราะล้อยางที่มีประวัติการใช้งานยาวนานในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศไทยเองก็เคยใช้งานรถถังรุ่นนี้ในภารกิจลาดตระเวน ป้องกันชายแดนและภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยมาหลายสิบปี และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ V หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่กลายเป็นรถหุ้มเกราะที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง ในด้านการออกแบบภายนอก V หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ยังคงรูปลักษณ์คลาสสิกที่หลายคนคุ้นเคย แต่เพิ่มมิติความดุดันมากขึ้นด้วยการใช้วัสดุคอมโพสิตแบบใหม่ ทำให้ตัวถังแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระจกกันกระสุนแบบใหม่ที่สามารถทนแรงกระแทกจากกระสุนเจาะเกราะขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ได้อย่างสบายและยังมีระบบพรางอินฟราเรดลดการตรวจจับจากกล้องจับความร้อนในสนามรบอีกด้วย ในส่วนของเครื่องยนต์ V หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก มาพร้อมกับขุมพลังดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ใหม่ล่าสุดที่ให้กำลังมากถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าเพิ่มจากรุ่นเดิมกว่า หนึ่งร้อย แรงม้าทำให้สามารถวิ่งได้เร็วถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถลุยในพื้นที่ทุรกันดารได้ดีขึ้นด้วยระบบขับเคลื่อนแบบ สี่คูณสี่ พร้อมระบบควบคุมแรงดันลมยางอัตโนมัติที่ผู้ควบคุมสามารถปรับแรงดันลมตามสภาพถนนหรือพื้นที่ลุยโคลนได้ทันทีจากในห้องโดยสาร ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยใช้โช้คอัพไฮดรอลิกแบบปรับระดับได้ เพิ่มความนุ่มนวลและการทรงตัวในขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรถหุ้มเกราะเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ในด้านการติดอาวุธ V หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก มาพร้อมกับป้อมปืนแบบ Remote Weapon Station หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอส ที่ควบคุมจากภายในรถโดยติดตั้งปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร แบบ Browning เอ็ม สอง เอช บี ที่สามารถหมุนรอบตัวได้ สามร้อยหกสิบ องศา และยังมีช่องสำหรับติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร หรือปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร เสริมเพิ่มเติมได้ตามภารกิจ ความพิเศษอีกอย่างของ อาร์ ดับเบิลยู เอส ก็คือระบบเล็งเป้าหมายด้วยกล้องเทอร์โมลและกล้องซูมความละเอียดสูง ทำให้สามารถยิงเป้าได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มองเห็นได้น้อย ตัวกล้องยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ ประเมินภัยคุกคามโดยอัตโนมัติเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ภายในห้องโดยสารของ V หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ก็ถูกออกแบบใหม่หมดเพื่อรองรับลูกเรือได้สูงสุดถึง หก นายพร้อมเบาะนั่งกันแรงกระแทกจากแรงระเบิดใต้ท้องรถ และระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติที่สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ร้อนจัดหรือหนาวจัด ระบบปรับอากาศแบบกรองอากาศ เอ็น บี ซี ก็ถูกติดตั้งมาเพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์สงครามเคมีหรือชีวภาพ ด้านการสื่อสาร V หนึ่งร้อยห้าสิบ ใหม่ติดตั้งระบบสื่อสารล้ำสมัยที่รองรับการส่งข้อมูลแบบดิจิทัล ทั้งเสียงภาพและตำแหน่งผ่านเครือข่ายสื่อสารทางทหารแบบเข้ารหัส ป้องกันการรบกวนสัญญาณหรือการแฮ็กจากฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลแบบสัมผัสที่เชื่อมต่อกับระบบนำทาง จี พี เอส และระบบแผนที่ยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถติดตามตำแหน่งของหน่วยต่างๆได้อย่างแม่นยำ และสามารถวางแผนการเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการป้องกันของ V หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นโดยโครงสร้างท้องรถได้รับการออกแบบให้เป็นรูปตัว V เพื่อลดแรงระเบิดจากกับระเบิดหรือ ไอ อี ดี ซึ่งเป็นอาวุธที่มักใช้ในสงครามรูปแบบใหม่ นอกจากนี้ยังมีเกราะเสริมแบบโมดูลาร์ที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ตามลักษณะของภารกิจ เช่นเกราะกัน อาร์ พี จี หรือเกราะป้องกันกระสุนเจาะเกราะพลังสูง ที่สำคัญคือ V หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ได้ผ่านการทดสอบภาคสนามทั้งในสภาพอากาศร้อนจัดของทะเลทราย และสภาพเปียกชื้นแบบป่าดิบเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถปฏิบัติการได้ในทุกภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาป่าหรือแนวชายแดน ด้วยความยืดหยุ่นในการใช้งานและความสามารถที่หลากหลาย V หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก จึงถูกวางให้เป็นรถหุ้มเกราะหลักในภารกิจลาดตระเวน ป้องกันชายแดนปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย และแม้แต่ในภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตเมือง สำหรับประเทศไทยรถถัง V หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยราคาที่ประหยัดกว่ารถถังหลักอย่าง เอ็ม บี ที แต่มีความสามารถที่ครอบคลุมทุกภารกิจ มีความคล่องตัวสูง ดูแลรักษาง่ายและสามารถผลิตหรือซ่อมบำรุงภายในประเทศได้สะดวกกว่าระบบใหญ่ๆจากต่างประเทศ ทั้งหมดนี้ทำให้ V หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก กลายเป็นหนึ่งในรถถังสายลุยที่ควรจับตาอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะในด้านการใช้งานทางทหารหรือแม้แต่ภารกิจเพื่อความมั่นคงภายในประเทศ หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้ไทยไดรฟ์ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถถังและยานยนต์ทางทหารรุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ